พี่พร้อมกันไหมจ๊ะ
รอ
รอไทยรัฐเหรอคะ
ค่ะ
ใจเย็น พี่หญิงเลิกงาน
พร้อมไหมคะ
เอาเลย
พี่พร้อม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันขัตติยาสวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาขอแถลงในสามประเด็นของพรรคเพื่อไทยด้วยกันนะคะ เรื่องแรกค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ซึ่งซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคค่ะ ที่ร่วมกันผลักดันร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ จนผ่านในวาระที่สองและวาระที่สามค่ะ แล้วก็นี่คือการมองเห็นร่วมกันนะคะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้คือหัวใจสำคัญค่ะในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายตามสัญญาที่เราได้ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณพรรคฝ่ายค้านด้วยเช่นกันค่ะ ที่ได้ร่วมกันให้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ตลอดการประชุม สาม วันที่ผ่านมานะคะ สิ่งนี้แสดงให้เห็นค่ะว่างบประมาณนั้นไม่ใช่เรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เรื่องของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศค่ะ ดิฉันยืนยันนะคะว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นไม่ใช่ตัวเลขที่อยู่แค่ในเอกสาร ไม่ใช่ตัวเลขที่ลอยอยู่ในอากาศค่ะ แต่นี่ค่ะคืองบประมาณนะคะที่เราจะนำไปเพื่อวางรากฐานของประเทศ เพื่อนำไปฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็นำไปแก้ไขปัญหาปากท้องค่ะ พรรคเพื่อไทยยืนยันนะคะว่าเราจะมุ่งมั่นใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ค่ะ อย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และตอบโจทย์ชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งหลังจากที่ร่างงบประมาณฉบับนี้ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือการพิจารณาของชั้นวุฒิสภา ซึ่งดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าทางวุฒิสภาจะเร่งรัดนะคะในการพิจารณาเพื่อเปิดทางให้รัฐบาลค่ะนำงบประมาณไปใช้จ่ายนะคะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายอย่างเร็วที่สุดค่ะ ซึ่งโครงการและนโยบายสำคัญที่จะใช้งบประมาณของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ในการขับเคลื่อนนะคะ ก็ได้แก่นโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะ เพื่อทำให้การเดินทางนั้นสะดวกรวดเร็ว แล้วก็เข้าถึงง่าย และเป็นการลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชนให้มีเงินเหลือใช้ในกระเป๋าค่ะ เราจะนำไปใช้นะคะในการโครงการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจชุมชนค่ะ โดยเราตั้งเป้ารายได้จากการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อยู่ที่ สองจุดแปด ล้านล้านบาท โดยจะดึงนักท่องเที่ยวเข้าประเทศค่ะ ราว สามสิบหก ล้านคน เพื่อสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่น ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และภาคบริการค่ะ ผ่านการโปรโมท การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว และการจัดอีเวนต์ตลอดทั้งปีนะคะ เราจะนำงบประมาณค่ะ ไปพัฒนาในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณสุข เพื่อที่จะรองรับสังคมสูงวัยนะคะ และสิทธิประโยชน์ใหม่ๆค่ะ และนำไปสร้างระบบการดูแลสุขภาพของคนไทยให้ครอบคลุมทุกกลุ่มค่ะ เราจะนำงบประมาณนะคะ ไปใช้ในการจัดการภัยพิบัติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ เพื่อให้ท้องถิ่นนะคะ มีความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบค่ะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งที่เป็นปัญหาเรื้อรังมาอย่างยาวนาน และส่งผลต่อผลผลิตทางภาคการเกษตรนะคะ นอกจากนี้ค่ะ รัฐบาลเราก็ได้เริ่มมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ หกสิบเก้า นะคะ โดยเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สิบ ไร่ค่ะ ครอบคลุมทั้งนาปีและนาปรัง โดยเริ่ม เริ่มจ่ายงวดแรกนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ค่ะ โดยเงินทั้งหมดค่ะ จะโอนเข้าบัญชีเกษตรกรนะคะ ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อเป็นการลดความล่าช้าและก็ต้นทุนในการทำธุรกรรมค่ะ เราก็มีส่วนของการพยุงราคาลำไยนะคะ โดยรัฐบาลค่ะ ได้ร่วมกับสมาคมโรงลำไยอบแห้งทางภาคเหนือ ตั้งจุดรับซื้อลำไยเกรด เอ เอ ที่กิโลกรัมละ สิบสาม บาท จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ ขออภัยค่ะ พร้อมเสนอให้ทางคณะรัฐมนตรีค่ะ ออกมาตรการเพื่อเป็นการช่วยเหลือส่งเสริมนะคะ โดยจะจ่ายไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เพื่อเป็นการทดแทนรายได้ค่ะ โดยทั้งสองมาตรการนี้ค่ะ มีเป้าหมายเดียวก็คือให้รายได้ถึงมือเกษตรกรอย่างเร็วที่สุดค่ะ และทางพรรคเพื่อไทยนะคะ เราก็ได้กำชับสสค่ะ ให้มีการติดตามสถานการณ์นะคะ ในส่วนของจุดรับซื้อและก็ปริมาณการรับซื้อค่ะ เพื่อที่จะนำปัญหานี้มาสะท้อนให้กับรัฐบาลนะคะ เราจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุดและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ประเด็นที่สองค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคลิปเสียง สิบ กิโลนะคะ จากกรณีที่มีสสของพรรคประชาชนค่ะ อ้างว่ามีบุคคลปริศนาโทรมาติดต่อเพื่อแลกกับคะแนนเสียงโหวตผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี และร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex นะคะ พร้อมมีการเปิดเผยคลิปเสียงยาว สิบสาม นาที โดยสื่อความหมายว่าเป็นการมอบเงิน สิบ กิโล และโยงว่าเป็นผู้ใหญ่เหนือรัฐบาล โดยไม่ปฏิเสธว่ามีความเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ และเป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลค่ะ พรรคเพื่อไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆต่อการติดต่อดังกล่าวนะคะ และเรายินดีให้มีการตรวจสอบในทุกมิติค่ะ และขอเรียกร้องให้ทางสสของพรรคประชาชนค่ะ รีบออกมาเปิดเผยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และข้อมูลค่ะ ที่จะทำให้เราสามารถสืบค้นสืบค้นไปที่ตัวตนของบุคคลดังกล่าวได้นะคะ บุคคลปริศนาดังกล่าวได้ตามที่ท่านได้มีการกล่าวอ้างค่ะ เพื่อให้กระบวนการตรวจสอบนั้นเดินหน้า และไม่ปล่อยให้ความคลุมเครือนี้ค่ะ มาทำลายความเชื่อมั่นต่อระบบการเมืองของประเทศค่ะ อีกทั้งในปัจจุบันค่ะ เรามีกลไกต่างๆมากมายค่ะ ที่จะสามารถทำให้ความจริงเนี้ยมันชัดเจนขึ้นได้ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าสงสัยค่ะว่าเพราะเหตุใดพรรคประชาชนจึงยังไม่ทำให้ความจริงปรากฏ และปล่อยให้เรื่องนี้อยู่ในความคลุมเครือค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยโดยตรง แต่ขณะเดียวกันค่ะ หากมันยังไม่มีการทำความจริงให้เรื่องนี้ปรากฏ ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับทางพรรคประชาชนเองค่ะ เพราะตอนนี้มันเริ่มมีคนเริ่มตั้งคำถามแล้วค่ะว่า ตกลงแล้วนี่มันคือการเมืองใหม่ของพรรคการเมืองรุ่นใหม่ หรือว่าเป็นการเมืองแบบเก่าของพรรคที่บอกว่าตัวเองเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ งั้นดิฉันก็ต้องถามนะคะว่าการเมืองใหม่กี่โมง การเมืองใหม่แบบใดค่ะ ที่ปล่อยให้สถานการณ์เรื่องนี้ยังคลุมเครืออยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งดิฉันต้องขอบอกเลยว่าณสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ฝั่งรัฐบาลเวลานี้ เรามีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพค่ะ ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นใดๆเลยค่ะ ที่จะต้องซื้อเสียงโหวตเพื่อจะผ่านร่างกฎหมายต่างๆค่ะ ประเด็นที่สามนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ หลังจากที่เหตุปะทะตามแนวชายแดนได้เริ่มคลี่คลายนะคะ รัฐบาลค่ะก็ได้ทำงานควบควบคู่นะคะ ทั้งในด้านความมั่นคง ด้านการทูต แล้วก็การเยียวยาประชาชนค่ะ เราได้ยึดหลักสูงสุดว่าชีวิตและทรัพย์สินทรัพย์สินของประชาชน อธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนนะคะ ต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดค่ะ และทุกการดำเนินการนะคะ จะต้องยึดหลักตามที่ทั่วโลกนั้นยอมรับค่ะ ซึ่งในการประชุม อาร์ บี ซี ภาคตะวันออก ฝั่งจันทบุรีและตราดเมื่อวันที่ สิบห้ ถึง สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทั้งสองประเทศนะคะ ได้ยืนยันกรอบปฏิบัติ สิบสาม ข้อตามที่ตกลงกันในเวที จี บี ซี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ โดยประเทศไทยย้ำชัดค่ะว่าเราจะแก้ปัญหาโดยสันติวิธีในกรอบทวิภาคีภายใต้กติกาสากล พร้อมผลักดันวาระเพิ่มเติม สอง เรื่องสำคัญนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เป็นเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดค่ะ เพื่อคืนความปลอดภัยให้กับชุมชนในชายแดนนะคะ และเรื่องที่สองค่ะ เป็นเรื่องการปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางกัมพูชาเนี่ยน้อยกว่าที่คาดหวังไว้ค่ะ ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็หวังนะคะว่าทางกัมพูชาจะพิสูจน์ถึงความจริงใจในการหารือครั้งถัดไปค่ะ ด้วยการสนับสนุนนะคะ การเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างเป็นรูปธรรม และก็เร่งปราบสแกมเมอร์ให้เห็นผลชัดเจนค่ะ และสำหรับนี้สำหรับกรณีที่ทหารไทยนะคะ บาดเจ็บจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ภายหลังข้อตกลงหยุดยิงค่ะ รัฐบาลรัฐบาลก็ได้ดำเนินการประท้วงทางการทูตอย่างเป็นทางการนะคะ และมอบหมายให้ทางกระทรวงต่างประเทศค่ะ จัดทำบันทึกหลักฐานส่งไปยังคณะกลไกภายใต้อนุสัญญาออตตาวาแล้วหลายฉบับ พร้อมทั้งนัดนัดหมายนะคะ ทางทูตหลายประเทศค่ะ เอ่อ ลงพื้นที่ ส่วนด้านการเยียวยาค่ะ รัฐบาลก็ยังคงดำเนินมาตรการอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะ โดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ตั้งคลินิกเคลื่อนที่และทีม เอ็ม แคท ค่ะ เพื่อนำไปฟื้นฟูจิตใจประชาชน และเปิดสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม นะคะ เพื่อให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงนะคะ เราได้มีมาตรการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับครัวเรือนแล้วก็ศูนย์พักพิงในพื้นที่ค่ะ ที่จะได้รับการงดเว้นนะคะ ค่าน้ำค่าไฟในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ในส่วนของความเสียหายค่ะ กระทรวงมหาดไทยโดยท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้สั่งการให้กรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ ตั้งศูนย์ตรวจสอบอาคารใน เจ็ด จังหวัดชายแดน เพื่อเป็นการออกมาตรฐานการซ่อมแซมที่เร่งด่วนค่ะ โดยขณะนี้นะคะ ได้พบตรวจสอบตรวจสอบพบความเสียหายจำนวน สามร้อย หลังใน สี่ จังหวัดหลักก็คือบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ และอุบลราชธานีค่ะ เราได้มีการทยอยส่งมอบบ้านพักชั่วคราวนะคะ ให้ครอบครัวที่บ้านเรือนเสียหายแล้วเป็นจำนวน สิบเอ็ด หลังค่ะ และจะทยอยส่งมอบเพิ่มเติมนะคะ โดยดูจากผลการสำรวจและก็ความพร้อมของพื้นที่ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ดิฉันก็ขอย้ำนะคะว่าพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลค่ะ เราจะทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ความมั่นคง และคุณภาพชีวิตค่ะ และสำหรับพรรคเพื่อไทยค่ะ งบประมาณทุกบาทคือความหวังและต้องถูกใช้เพื่อตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ